สิตกแต่สงกรานต์
ฝนสิตกได้แม่ สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มื้อเช้านี่ไปใส่บาตรแล้ว แล้วก็กลับเมือเฮือนแล้วก็นอนพี่น้องเอ้ย นอนตื่นมาพอดีเที่ยง เที่ยงก็ขึ้นมาเหนือ รีบขึ้นมาเหนือบาดนี้พี่น้องจ๋า สูมาหยังสู หือ ท่านผู้ชม เบิ่งดูฝนสิมาแล้วพี่น้องจ๋า มันสิหนาว
ปีมันจะหา
มารอบนี้เอากระปูกมาคักแน่นะ มารอบนี้ ลงมาเด้อน้อย เอาของไปเก็บก่อนเร็ว มาเอาของไปเก็บก่อน ลงมา ลงมา อย่ามาฮีแฮนแถวนี้ เล็กตะเล็บไผวะ เก็บเอาของน่ะ อันของกินน่ะ เอาไปไว้ ให้มันเอาไปไว้เอง ตู้เย็น หาห้องมาสู่
น้องดำได้หยังมาฝากละบ่าว
ครับ เดี๋ยว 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 อันเห็ดนั่นกับอันนั้น อันขนมเอาไว้นี่ จะไปกิน อันนั้นเอาไปใส่ตู้เย็นใส่หยังไว้
สุกแล้วบ่ม่วง
ไอ้ยิ้ม ถือไป ถือไปเจอ ถือไป
ข้าวปลูกนะบอกแล้วเด้อ บัดละเด้อ น้อย มึงสินอนพี้บ่ บ่น้อย <coughs> น้อย กินขนมนี่ ใส่อัน ใส่หยังเกาะ ใส่ถั่วเหลือง แนมเห็นเป็นตาแซ่บ ใช่แม่
กินนะขนม ขนม
กินไหมน่ะ
พี่มานั่งพี่น้อย
มากิน
ถามกันดู
แกะออกนะ เสื้อน้ำฮ้อน
แกะออก
จะมาอยู่นำข่อยเลยบ่ ฮะ
มานอนนำแม่บ่
นอนบ่ บ่ปากเนาะ
อยากนอนอยู่บ่ปาก
ฮะ
เห็ดนี่เอาไว้
แม่ข้าวแกง
อ้าว บักดำว่าอ้ายสิเอาไว้กิน เอา
แล้วสะสมปลาแปน่ะอยู่ไส
เอาไปเลยเด้ ฮะ ซื้อบ่
ซื้อในตลาด
ส้มปลาน้อย
ผู้บ่าว
อะไรเอ่ย
เป็นสุดหล่อ
โอ้โห อ้ายเขาไปซื้อ
เอ้า มันมาหัวขวัญผมเฮาหมอนี่ อย่าคืออัน อย่าพอกาแท้ คนนี้หน่อยเนาะ
แผล
คนเนาะ เหมาะต้องเป็นลูกหลานยาพ่อกาบ่ เอ้า
ถามละบ่าวว่า โอ้ บักดำมันคือใหญ่แท้ว่าซั่น บ่แท้ บ่แท้น้อยลงกว่าเก่า บ่าวเห็นรูปมันคือใหญ่แท้ว่าซั่น
คนมา
จะซื้อหยังมากินบ่
คนสิมาแล้ว <coughs> เออ แซ่บอยู่นะแม่ มากินนี่แม่ อ้ายแม่ซ้อนแน่
ไปแล้ว
ไปปากให้มันกิน
มันใส่อิหยังวะคือแซ่บ ถั่วเหลืองใส่บ่ได้หลายดอก พาหนูน้อยมาอยู่นำแม่
หนูน้อยจะอยู่จักชั่วโมงลูก ไป จะอยู่จักชั่วโมง
อยู่จนแล้วสงกรานต์
แล้วสงกรานต์อยู่เมื่อเนาะ
แล้วสงกรานต์ลุงจั่งสิมาฮับ
โอเคค่ะ
บ่มีเสื้อผ้าเลยวะ
เดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่
พอแล้ว คันบ่สงกรานต์วันที่ 14 เด้ ลุงงัดสิลงเมือ หมอก็ลงเมือพร้อมไอ้วัด
ใส่อันนั้นแหละ ใส่ติ๊กน้ำแหละ
อยู่ลงมาสิจะลงไหม
ใส่ เห็นแล้วเรามาก่อน
เอ้า ไปใส่
มาพู้นแหละ ย่านว่าแซงกูมา บ่จักได้ เดี๋ยวกินเลยนี่มันไอ
โอ้โห ก็มันเหมือนอย่างนั้น คือมีสามสี่
อีแม่ซ้อนว่าสิได้มานอน นางก็หอบเสื้อผ้าเต็มกระเป๋า
มันผ่าพิษแล้วสิ
เจ็ดละ
ถามไปกลัวจักได้ไปเหนือน่ะ ถามพ่ออ่อน บ่พ่ออ่อน
เอ้า แม่ผู้บ่าวเพิ่นมาใส่
ศีลแปดบ่ได้เว้ากันบ่ บ่ บ่จักพ่ออ่อนน่ะ
แม่ถามแล้ว
ถามแล้ว หาบ่จักคือกัน
บ่จักกะจบไป สูกินข้าวกับหยังมื้อนี้ หวานๆ หน่อยๆ นี่
บ่มี หิว
เนื้อใส่ส้มปลาแปน่ะ ไปเอามันไหม
บ่าวส้มปลาแปจะเห็นบ่
มาเห็นนะ
เอ้ย เห็นเขาบ่
กินก่อน จะส้มปลาแปน่ะ
บ่มีไฟบ่ซะ ซี้นหลอดนะงัวเด้อ กูซื้อมาไว้ให้ กับซี้นเศษเนาะ ใส่ซี้นเศษก็มี ซี้นเศษนะเฮ็ดซี้นหลอดโลด ไว้กิน
บ่กินมันนี่ คือบนโต๊ะเนาะ
คนที่โต๊ะอันตรงกลาง
ที่ทอดออกมาบ่ ออกมาทุกคน
ปลูกมันบ่
หนูน้อยดีใจอยู่ลูก ได้มาหาพ่อแม่นะ
ดีใจอยู่
จังได๋
คุ้มตั้งแต่มื้อนะ
บ่ ดีใจอยู่
ใจอยู่ลูก
บอกป้าลุงนะแม่
พ่อขนาดค่ำ
เร็ว
เอานอน
มาจับเลยครับ
ไอ้ผู้บ่าวเนี่ย ไอ้ทัดติ้งห้องมาจะบ่
มันออก มันน่าเต้น
จะเอาอยู่ของใหม่
ไม่ได้ลูกข้าวเดียวของปิ่งมันเต็มครับ
ฝนสิตกนี่แม่เอ้ย
แม่อยากได้ เห็นบ่จ้า มันเป็นหมอกครัวนัวอยู่ เป็นยาง
ไปนะแม่เจ้า ไป ไปนั่น ไปนั่น
ไปแต่งผ้าขาวมาให้กิน
ไปเด้อ มึงไปเด้อ
ออกน้ำ
ไอ้
จะเบิ่ง แล้วมาเบิ่ง
บ่นะ ผู้ใหญ่บ่ได้จกอีหยังนะ
ใช้เงินคนเอาไปไง อันนี้ลังสีนะ เขียวนะ
ลังสีเขียวได้เฮือนอีพ่อนะ จนสิเข้าเสาโพดโพว่าขับรถ
เราอายเจ้า
บ้านเขาเจ้านี่ก็ใหญ่บ่
ใหญ่แล้วโบราณ โบราณ
อีแม่ เฮือนอีพ่อรวยนะ หลังนี่บ่
หลังดินนี่ก็แม่น หลังต้นไม้ อันนี้ใกล้ๆ นี้ บ่ หลังใต้นี่
ฮะ
หลังใต้ตุ๊กพาไม่เฮียนี่
หลังดินนี่บ่
หลังดินนี่แหละ แล้วอันเฮือนหลังดินนี่ก็แม่น หลังไม้ตะหนานี่ก็แม่น
พี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้มานอน ที่เฮามานี่เฮามาส่งพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็คือพ่อของอีพ่ออัน
พาย
อีพ่อพาย ก็คือเป็นปู่ของแม่ใหญ่ล้วนเด้ที่เพิ่นเสียน่
ะ เออ ปู่เพิ่น
ปู่ของแม่ใหญ่ล้วน
เฮาบ่มาส่งพัดเพิ่นบ่มีผู้พามา
เลาลงไปตั้งแต่มื้อเพิ่นเสียน่ะ มื้อปลงศพเนาะ อุ้ย อีแม่ผู้บ่าว แม่นน่ะ อันนั้นผู้บ่าวคือดกแท้มื้อนี้แม่
จังว่าเนาะ
หือ
ออกเวลา ออกเฮือนถืกยามบ่
ออกเฮือนถืกยามแล้วแม่ แล้วเฮาละมาส่งเพิ่น
นอนท้องตื่น
แม่นซั่นน่ะ โอ้ย บ่ได้มาจักตี้
เพิ่นจักสิมากับไผแล้ว บ่มีผู้มา มาแล้ว
แม่นซั่นน่ะ หลังสงกรานต์บางที
แม่น จังสิได้มาส่งเพิ่น
ซุมเฮานี่จังสิได้ขึ้นมาน่
ะ แม่น ห
ลังจากนั้นแล้วซุมเฮาก็สิกลับพี่น้อง
เออ
อาการของแม่มินนี่ก็เบิ่งเอา ตามที่เห็นนั่นแหละ
นางดำเนาะ มาอยู่พี้
ฮะ
ดำว่ะเนาะ
ดำ สีขาวเลย
เออ
มาพี้
มาอยู่พี้นางดำ เออ เฮาว่าสิท้วงเธออยู่
ผมกินข้าวก็คือแบบนี้นะ กินเป็นงามเป็นถั่วนะ อันนี้เพิ่นจัดตื่นมาถ่ายตึกแบบกินเลย มาพี้เพิ่นก็กินปกติอยู่จ้ะ
มาแล้ว มีทั้ง
ลาบแบ้ กินข้าว
ลาบซี้น
พู้น
ปลาแป๊ะ เอ้า บ่วงเอาคันเดียว กาแกง
เห็นอยู่ปลาข่อน่ะ เป็นตาแกงได้แม่ ปลาข่อน้อยเด้
โดย ซุมโตน้อยนี่ส่ำนั้นน่ะ ส่ำดาบพระน่
ะ ขึ้นไปหนู
คือมาเปื่อยไวแท้เนาะ
ของมันบ่กินปลาข่อ ลูกเลยบ่ซื้อ
บ่ดำ มึงเอาน้ำก้อนลงในกระติกอันนี้
เอาลง
ลงแล้ว
เปื่อยไวแต่บ่มีซ้ำ
มันฮ้อนแม่
บ่แม่นของแท้
โอ้ย หายน้ำใส่
มันละลาย
ขวดคน
มันดิบ
เอ้า อันนี้เหรอ ใช้ดิบบ่นี่ บ่ได้ดิบ บ่ได้ดิบ
โอ้ย อิ่ม อิ่มได้บัดนี้
กินขนม
โอ้ย เข้ามาเถอะแม่
มากินแม่ มากินเบิ่ง
<coughs> เสียงเพลงคือมาสนั่นอยู่บ่ ฮะ โอ้ย เสียงเพลง
มา
เสียงเพลง
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ไปเด้อ
ฮัลโหล
เออ ดอกกระเจียวน่ะต้มไว้โลด ซี้นน่ะบ่แล้วจั่งเฮ็ดหลอดก็ได้
โดย
เห็ดนี่กะ
ดอกกระเจียว
เห็ดนี่กะคันบ่ทันแกงกะเอาใส่ตู้เย็นไว้แกง
มดแดงเด้อ ซี้นมาเด้
อ แดงไฟได้ร้อย
แม่ลูกก็ยังแม่นวะ
น้อย ระวังมดแดงเด้อนะ มดแดงกัดเด้
กลับมาหากันแล้ว บ่ได้เมือแล้วว่าร้อย น้อย
ผู้นั้นดีใจแฮง แต่ว่าสิได้เมือแล้วพี่น้อง แต่มันค่ำ มดแดง มดแดง สินอนนำเขาแล้ววะ ตกลงนะ นอนนำเขาแล้วเมือพร้อมลุงรัฐบ่
บอกลุงได้ไหมลูก
อ้ายวัดสิมาลัดเอานี่
มานั่งนี่ นั่งนี่
ก็เมือพร้อมกับอ้ายวัดหั้นเด้
หาขี่รถมาอ้ายวัด
บ่มีชุด นอนมื้อเดียวหนึ่ง
เด้อ
มื้ออื่นก็เมือ นอนคืนหนึ่ง
มื้ออื่นก็เมือ
นอนนำเขาคืนหนึ่ง โอเค
ได้เลยนะ
โอเคบ่
ฮะ ปีออกนะฮะ
เอาเงินไปให้ไปซื้อชุดเลย
ได้เงิน
โอเคเยอะ โอเค บ่ตกลง ฮะ
พี่น้องก็สิได้เมือแล้วพี่น้อง ขอบใจพี่น้องเบิดทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้
อ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ทุกกำลังแฮงใจพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณหลายๆครับ ทุกการซัพพอร์ต ทุกคนทุกท่าน ยังบ่พอชั่วโมงซ้ำ สิได้เมือแล้ว
แดงในตีนน่ะร้อย
หมูแดงหลายๆเลยนะ
มันไต่ขึ้นนั่นคนน้องนะฮะ